สอนเด็กสอนลูก
ทราบว่าน้องวิวเองจะเดินทางไป ภูเก็ตไปแสดงความยินดีกับน้องเทนนิส
ค่ะ ค่ะ
อยากทราบถึงความรู้สึก ที่ เราเองก็เคยเป็น นักกีฬาแล้วก็ได้รับเหรียญ วันนี้อยากจะไปแสดงความยินดีได้ยังไงฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ชาวไทยทุกคนรอคอยอะค่ะรวมทั้งทุกๆคนในวงการเทควันโดด้วยค่ะเพราะตั้งแต่ ย้อนกลับไป 17 ปีที่แล้วตอนนั้นตัววิวเองก็พยายามอยากจะได้เหรียญทองก็ยังไม่สำเร็จค่ะก็ทำเต็มที่ได้เหรียญทองแดงให้ชาวไทย ก็ผ่านมา 17 ปีระหว่าง 17 ปีนั้นนะคะนักกีฬาเทควันโดทุกๆคนก็ใฝ่ฝันที่อยากจะไปแข่งขันโอลิมปิก แม้กระทั่งทีมโค้ชทางสมาคมเองก็ปั้นนักกีฬาดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะก็สร้างผลงานมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินจากน้องสองบุตรีที่ปักกิ่งเกมแล้วก็เหรียญทองแดงของน้องเล็กชนาทิพย์ที่ลอนดอนเกมรวมทั้งครั้งที่แล้วที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลก็ได้1เหรียญเงินจากน้องเทมเทวินหันปราบแล้วก็น้องเทนนิสซึ่งครั้งที่แล้วก็พลาดท่า ได้เหรียญทองแดงจนมาถึงครั้งนี้ค่ะก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนเฝ้ารอนะแล้วก็วงการเทควันโดทั้งหมดก็ให้กำลังใจอยากจะให้น้องเทนนิสทำให้สำเร็จในครั้งนี้ก็สำเร็จจนได้ค่ะมีความสุขมากๆก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้หลังจากที่รอกันอย่างยาวนานเลยอะค่ะ
เรียกว่า5
ดีใจค่ะ
ปีนี่น้องเทนนิสนี่คุ้มค่ากับการรอคอย
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพราะว่า เห็นเข้าใจถึงความอดทนแล้วก็มุ่งมั่นของน้องค่ะเพราะว่าน้องอะเป็นคนที่รูปร่างสูงแล้วก็ต้องทำน้ำหนักตลอดเวลาการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาต้องอดทนมากๆเลยค่ะคุมน้ำหนักตลอดแล้วก็ต้องฝึกซ้อมด้วยคืออดทน จนกระทั่งมาวันนี้สำเร็จอยากจะไปแสดงความยินดีกับน้องค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าทราบว่า วิวเองเป็นไอดอลของน้องเทนนิสด้วย แล้วในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วย
โอ้ย <chuckles> ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจนะคะก็ อย่างตอนสมัยที่วิวเป็นนักกีฬาค่ะในตอนนั้นเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุด เมื่อเวลาที่เราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย เกิด เขาเรียกว่าเกิดผลงานสามารถไปคว้าเหรียญทองแดงตอนนั้นก็เป็นการจุดประกายให้กับเด็กเยาวชน มาสนใจกีฬาเทควันโดมากขึ้นนะคะก็ดีใจมากๆค่ะที่การจุดประกายในวันนั้นน่ะทำให้เกิดนักกีฬาเก่งๆขึ้นมากมายเลยค่ะในประเทศไทยอย่างน้องๆรุ่นหลังๆก็เก่งๆกันทุกคนแล้วก็จนมาวันนี้ค่ะน้องเทนนิสก็ประสบความสำเร็จสามารถคว้าเหรียญทองมาให้กับชาวไทยได้อย่างเงี้ยค่ะ
วิวมีอะไรอยากจะแนะนำกับน้องเทนนิสบ้างเมื่อไปเจอในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งมาแล้ว
ก็อยากให้น้องดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เพราะว่า เราเป็นนักกีฬาค่ะ เราใช้ร่างกายหนัก ก็ต่อไปในอนาคตข้างหน้าค่ะ มันก็อยากให้น้องเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้น้องบาดเจ็บค่ะ จะได้แบบสร้างผลงาน ได้เรื่อยๆ แล้วก็พออายุเยอะขึ้นก็ไม่ต้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ย อยากให้น้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ
คิดว่าอายุน้องเทนนิสขนาดนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปใน คราวหน้าไหม
วิวคิดว่าเล่นได้อีกหลายครั้งเลยค่ะเพราะว่าตัว
อีกหลายครั้งนะ
ด้วยเดี๋ยวนี้เองเทควันโดไม่ได้แรงมากเหมือนคือการปะทะน้อยลงแล้วก็ ตัวน้องเองก็มีความสมบูรณ์นะคะ
โค้ชเชเองอยากจะโอนสัญชาติมาเป็นคนไทยในความรู้สึกน้องวิวมีความคิดเห็นไง
จริงๆโค้ชอยากเป็นคนไทยนานแล้วอะค่ะก็แต่ว่าติดหลายอย่าง
ใช่
เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ดีใจนะคะอยากให้โค้ชได้มาเป็นคนไทยเร็วๆเพราะว่า ตัวโค้ชเองก็ใจเต็มร้อยเลยค่ะอยู่เมืองไทยสอนนักกีฬาไทยแบบว่า แบบเหมือนเป็นคนไทยคนหนึ่งอะค่ะแล้วโค้ชก็มีความมุ่งมั่นรักคนไทยแล้วก็จริงๆโค้ชเขาไม่อยากไปเป็นโค้ชให้ประเทศไหนอีกแล้วเพราะว่าเหมือนไม่อยากไปเป็นโค้ชแล้วมานั่งสู้กับคนไทยเพราะว่าอยู่กับ คนไทยมานานนะคะแล้วก็ เหมือนใจเขาเป็นคนไทยไปแล้วอะค่ะก็ยินดีมากๆเลยอยากให้โค้ชได้สัญชาติไวๆค่ะ
เรียกว่าน้องวิวเองอ้าแขนรับการที่โค้ชเชจะเป็นคนไทย
เต็มที่เต็มที่เลยค่ะ ยินดีมากๆ
ไหนๆมาถึงเพชรบุรีแล้วอยากจะเชิญชวนคนเพชรบุรีให้เป็นกำลังใจเชียร์นักกีฬาที่กำลังไปสร้างชื่อในโอลิมปิกในครั้งนี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะตอนนี้มันก็อาจจะดูแล้วแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ตอนนี้ก็หยุดเชื้ออยู่กับบ้านระหว่างที่อยู่กับบ้านก็มาเชียร์กีฬากันค่ะเราก็เหมือนคลายเครียดไปด้วยในการดูกีฬาแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาชาวไทยยังมีอีกหลายชนิดกีฬานะคะ ก็ให้กำลังใจส่งพลังอะค่ะเราหลายๆคนช่วยกันส่งพลังไปเยอะๆกระแสพลังอาจจะส่งไปแล้วก็อยากให้ นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าวิวอยากให้ วงการกีฬาค่ะกลับมาแบบตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของกีฬาเป็นสิ่งที่ดีมากๆเด็กและเยาวชนในปัจจุบันจะได้หันมาฝึกกีฬาค่ะฝึกทักษะทำให้เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นอดทนแล้วก็แข็งแรงอยากให้กีฬากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ส่วนตัวน้องวิวเองตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมหรือตอนนี้มาทำหน้าที่อะไรที่เกี่ยวกับ วงการกีฬาบ้าง
ตอนนี้วิวก็ออกกำลังกายค่ะก็แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเล่นอะไรหนักมากก็คือตอนนี้สอนเปิดยิมค่ะก็มีสอนเด็กๆแล้วก็สอนลูก <laughs> สอนลูกสอนเทควันโดค่ะ
ลูกเล่นอะไรฮะสอนให้ลูกเล่นอะไร
เทควันโดค่ะเทควันโด
เทควันโดนะ คิดว่ามีแววที่จะไป แบบเทนนิสบ้างไหม
ก็อันนี้เราก็ต้องค่อยๆปลูกฝังเขาไปอะค่ะสร้างให้เขามีเกิดแรงบันดาลใจให้เขามีเป้าหมายในชีวิตตัวเองแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่วิวแม่จะช่วยได้ก็คือสอนนะคะเรื่องของเบสิกแล้วก็ให้เขาได้รู้จากการเตะอย่างถูกวิธีการป้องกันตัวเองแล้วก็ฝึกให้เขาแข็งแรงค่ะแล้วก็ตอนนี้ยังเด็กๆกันอยู่ก็ค่อยๆสร้างแรงบันดาลใจกันไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค
ค่ะ ถ่ายด้วยกันไหมคะ